นะในหน้าที่ อะไรนะ ขอโทษนะคะ ในหน้าที่ เก้าสิบสอง อ่ะ ขอโทษที ในหน้าที่ เก้าสิบสอง นะคะ โจทย์เขาถามอยู่ว่า แผ่นยางปูพื้นนะคะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ยาวด้านละ ศูนย์จุดสอง นะคะ ด้านตรงข้ามการห่างกัน ศูนย์จุดหนึ่งแปด แผ่นยางเนี้ยมีทั้งหมด ห้าร้อย แผ่นค่ะ ใช้ปูพื้นได้กี่ตารางเมตรนั่นเองนะ พื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนหมายถึงว่าด้านทุกด้านทำไมคะ ยาวเท่ากันนะ แต่มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉากนั่นเองค่ะ ด้านทุกด้านยาวเท่ากันค่ะ เขาบอกว่าด้านที่ห่างกัน แสดงว่าด้านที่ด้านที่ห่างกันคือด้านนี้นะคะ คือความสูงนั่นเองนะ ความสูงที่เขาให้มาแล้วคือ ศูนย์จุดแปด เมตรค่ะนะ เราหาหนึ่งแผ่นก่อนไหม จากนั้นค่อยไปคูณ ห้าร้อย ก็จะได้พื้นที่ทั้งหมดนะคะ อืม วิธีทำนะ วิธีทำนะ พื้นที่ อ่ะ เราเราทวนสูตรก่อนนิดนึง พื้นที่นะคะ สี่เหลี่ยม อ่ะ ขนมเปียกปูน เท่ากับอะไรเอ่ย ฐาน ถูกไหม คูณ สูง อ่ะ เป็นฐานคูณสูงนะ ความยาวฐานคูณความสูงนั่นเองค่ะ อืม และในโจทย์เนี้ยดูนะ เขาให้ฐานมาเท่าไหร่ นี่ไง ฐาน ศูนย์จุดสอง คือความยาวด้าน สูงอ่ะ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามกันห่างห่างกัน ศูนย์จุดหนึ่งแปด ก็คือความสูงแหละนะคะ อ่า ครูแทนเลยนะ ฐานคือ ศูนย์จุดสอง ศูนย์คือ ศูนย์จุดเลยคะ หนึ่งแปด โอเค และเราก็ตั้งคูณกันนะคะ ตรงเนี้ยครูไม่ตั้งนะ เพราะว่าเราตอบได้เลยนะ สิบแปดคูณสองได้เท่าไหร่เอ่ย สิบแปด สอง สาม สิบหก ใช่ไหม เราเขียน สามสิบหก ก่อนนิดนึงนะคะ และหนูดูน้องๆดูทศนิยมนะคะลูก หนึ่ง สอง สาม สาม ตำแหน่งนะ ดังนั้นก็นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้เติมจุดใส่ศูนย์ค่ะ ดังนั้นตอบเท่าไหร่เอ่ย ศูนย์จุดศูนย์สามหก นะคะ หน่วยเป็นพื้นที่หน่วยเป็นตารางนะคะ จำไว้เลยตารางอะไรเอ่ย ดูที่โจทย์ค่ะ ตารางเมตรนะ อันนี้คือหนึ่งแผ่น ถูกไหม เออ อันนี้คือหนึ่งแผ่น เออ อันนี้นะคะ ก็คือแผ่นยางหนึ่งแผ่นมีพื้นที่เท่านี้ อืม หนึ่งแผ่น มี พื้นที่ ศูนย์จุดศูนย์สามหก นะคะ ตารางเมตร แต่เราต้องการปูกี่แผ่นน้องๆ ห้าร้อยแผ่น ดังนั้น แผ่นยาง ห้าร้อยแผ่น มีพื้นที่ อ่ะ น้องๆก็เอา สามสิบหกคูณห้า แบบนี้ก่อนนะ <coughs> ก่อนอื่น ตรงเนี้ยเราต้องใส่ศูนย์อะไรเอ่ย สองตัวก่อนนะคะ ต่อนะ ห้าหกสามสิบ ใส่ศูนย์ทดสาม ห้าสามสิบห้า บวกอีกสามเป็นสิบแปด อ่ะ ใส่ก่อน หนึ่งร้อยแปดสิบ แบบนี้ก่อนนะ ทศนิยมกี่ตำแหน่งน้องๆดูดีๆนะ ตรงนี้ค่ะ อ๋อ ครูลืมเขียนอย่างนี้ ศูนย์ เขียนอย่างนี้ให้น้องๆก่อน ศูนย์จุดศูนย์สามหก คูณเลยนะ ห้าร้อย แบบนี้ก่อนนะ ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย อ่ะ ครูขอต่อข้างล่างนิดนึง เท่ากับเท่าไหร่คะ <coughs> เมื่อกี้เราได้ หนึ่งแปด แล้วก็ศูนย์สามตัวนะ ขอโทษนะ มีเสียงกับแอมกับไอ หนึ่ง สอง สาม ตอบสิบแปดค่ะ ใส่จุดตรงนี้ อ่ะ ครูจุดสีเขียวแล้วกันนะคะ ตอบสิบแปดนะ ตารางเมตร โอเค ตอบเลยค่ะ ตอบนะคะ เป็นสิบแปด ตารางเมตรค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะมาดูข้อที่หกกันนะคะ อุ้มนะ อุ้มนะ อุ้มทำมูลี่โดยตัดกระดาษเป็นรูปขนมเปียกปูน ยาวด้านละห้าเซนนะคะ จำนวนสี่ร้อยแผ่น อุ้มใช้กระดาษทั้งหมด หกพัน ตารางเซนติเมตร กระดาษรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแต่ละรูปมีพื้นที่อยู่ด้านตรงข้ามห่างกันเท่าไหร่นะ อ่ะ วิธีทำก่อนแป๊บนึง อืม คือเขาตัดเป็นรูปเนี่ย คือเป็น อ่า อุ้มทำมูลี่โดยตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน อ่ะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก่อนนะคะ ยาวด้านละเท่านี้ อ่ะ ลองวาดก่อนนะ ขนมเปียกปูน อืม ยาวด้านละห้าเซน ทุกด้านห้าหมดนะคะ จำนวนสี่ร้อยแผ่น อุ้มใช้ อุ้มใช้ทำไมเอ่ยกระดาษทั้งหมด หกพัน ตารางเซนติเมตร อยากรู้ว่าด้านที่อยู่ตรงข้ามกันห่างกันเท่าไหร่ ก่อนอื่นน้องๆต้องรู้ว่าพื้นที่หนึ่งแผ่นน่ะ ใช้พื้นที่เท่าไหร่ก่อน อีกรอบนึงนะ คือทั้งหมดเนี่ยนะคะ ทั้งหมดนะ มันมีพื้นที่อยู่ที่ หกพัน ตารางเซนติเมตร นะคะ หกพัน ตารางเซนติเมตรถูกไหม ซึ่งเป็นกระดาษรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนไปแล้ว สี่ร้อย แผ่น อยากรู้แค่แผ่นเดียวก่อน ทำยังไง เอา หกพัน หารด้วย สี่ร้อย ใช่ไหม อ่า ไป กระดาษนะ กระดาษนะ กระดาษ กระดาษ อ่า กระดาษ <laughs> มีพื้นที่ อ่ะ เอางี้เห็นว่ากระดาษหนึ่งแผ่น กระดาษหนึ่งแผ่น อ่า จะมีพื้นที่ เอาพื้นที่ทั้งหมดก่อนค่ะ หกพัน ลบกับจำนวน เอ้ย หารกับ ขอโทษ หารกับ สี่ร้อย ก็จะได้หนึ่งแผ่น ถูกไหม อ่ะ ครูตัดแบบนี้นะ ศูนย์ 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 ก็เหลือ สี่คูณอะไรเอ่ย เราได้หกสิบ อืม สี่หนึ่งสี่ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งสี่สอง สี่ห้า ยี่สิบ ต่อสิบห้าค่ะ ดังนั้นกระดาษหนึ่งแผ่นเนี่ยจะมีพื้นที่ สิบห้า ตารางเซนติเมตร ตรสมนะ นะคะ อีกรอบนึงนะ คือทั้งหมดเนี่ย เขาใช้กระดาษทั้งหมดเป็นพื้นที่ หกพัน ตารางเซนติเมตร หกพัน ตารางเซนติเมตรนะ และมีทั้งหมด สี่ร้อย แผ่น ครูต้องการหาแค่หนึ่งแผ่นค่ะ นะ เออ ก็เอาไปหาร ก็จะได้คำตอบเป็น สิบห้า ตารางเซนติเมตร จากนั้น พื้นที่ได้เอ่ย พื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสูตรว่าอะไรเอ่ย ความยาวฐานคูณเลยคะ สูงถูกไหม ซึ่ง ซึ่งอะไร ซึ่งเนี่ย เราข้อเนี้ยเราต้องการหาด้านตรงข้าม น้องๆรู้ไหมว่าด้านตรงข้ามคือตัวอะไรในโจทย์นี้ ในสมการนี้ ฐานหรือสูง ด้านที่อยู่ตรงข้ามกัน เราเรียกว่า สูงนั่นเอง คือเราหาสูงนะข้อเนี้ย อืม เราหาสูงนะ แล้วก็เราได้พื้นที่มาแล้วไง พื้นที่ขนมเปียกปูนหนึ่งรูปเนี่ย สิบห้า น้องใส่ สิบห้า ด้านนี้ ฐาน ฐานเรามียัง นี่ไง ด้านเปียกปูนยาวด้านละเท่าไหร่คะ ห้าเซน ใส่ห้าไปเลย แล้วก็สูงค่ะ นี่ ดังนั้น ห้าทำไมเอ่ย เราจะหาสูงใช่ไหม ห้าเนี่ยมันคูณอยู่ย้ายไปทำไม หาร ดังนั้นสูงของเรา นะคะ ก็เท่ากับ สิบห้า หารด้วยห้า แบบนี้ อืม นะคะ ห้าคูณอะไรเอ่ยได้ สิบห้า ห้า สาม สิบห้า ดังนั้นสูงเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สาม เซนติเมตร หน่วยเป็นเซนติเมตรนะ หน่วยเป็นเซนติเมตรนะ ดังนั้นเลย กระดาษ นะคะ นะ ดังนั้นกระดาษเลยนะ รูป สี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูน แต่ละรูป มี ด้านตรงข้ามห่างกัน ด้านตรงข้ามห่าง กันเท่าไหร่เอ่ย สาม เซนติเมตร ตอบให้เรียบร้อย สาม เซนติเมตรค่ะ แบบนี้นั่นเอง นะ โอเค ให้น้องรู้ว่า ด้านที่ห่างกันถูกไหม ด้านที่อยู่ตรงข้ามอะค่ะ ด้านอะที่อยู่ตรงข้ามกันอะมีความห่างเป็นสูงนะคะ ในรูปของ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ แล้วก็ต้องรู้ว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั้นสูตรว่าอะไร ก็คือฐานคูณสูงนั่นเอง โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม